วิถีชาวบ้านพี่น้อง ของหวาน ถั่วเขียว กาแฟดำเย็นจ้า เราก็จะหาอะไรกินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนกินเด้อว่าต้มไง เงียบเป็นหลับ ขยับเป็นรับประทาน คำนี้ใช้กับปาริดาได้ 100% จริงๆ เนาะ ไม่มะม่วง ไม่กระท้อนก็ของหวานนะ ไม่ออกไปซื้อก็ทำกินเองได้ เออ อันนี้เป็นข้ออ้างว่าจะกินโปรตีนค่ะ โปรตีนถั่วเขียว มากินกินพี่น้อง เย็นพอกินได้ยัง หวานมันนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว ทำทีต้องอร่อย อันนี้ใส่ทั้งน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ เพื่อความหอมของน้ำตาลมะพร้าวด้วย ยังร้อนอยู่นิดหน่อย ค่อยๆกินไป เล่าให้ฟังเลยแล้วกันว่าทำไง ก็เอาเม็ดถั่วเขียวมาล้าง แล้วก็ระวังพวกไอ้เม็ดดินเม็ดทรายที่มันจะติดมาด้วยนะ ก้นๆมันก็ระวังหน่อย โดยการล้างโดยการอาจจะใช้ตะแกรงหรือไม่ก็เอามือช้อนเม็ดมันออกมานะ แล้วก็ดูเม็ดอ่อนมันด้วย เจอก็ทิ้ง ก็แช่น้ำเยอะๆ ข้ามคืน แต่วันรุ่งขึ้นไปดาก็เปลี่ยนน้ำนะ กรองเอาน้ำเก่าออก เอาน้ำใหม่ลงแช่ ก็แช่เป็นสิบๆชั่วโมงอะเนาะ ก็วันรุ่งขึ้นก็ยังไม่มีเวลาต้ม ก็แช่ต่อ แล้วก็เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำไปสามรอบมั้ง เพราะเห็นฟองๆ เราเกรงว่าน้ำมันจะบูดไง เนี่ย จนเขาจะงอกเลยแหละ เริ่มมีรากออกมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เอามาต้ม ใส่เกลือนิดนึง จริงๆก็กะว่าจะต้มเอาไว้ก่อน ก็เดาไม่ถูกว่าจะทำอะไรกินนะ กินเปล่าๆยังได้เลยพี่น้อง ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ สรุปว่ามันเปื่อยดีมาก แล้วก็นึกอยากของหวานก็เติมน้ำตาลเติมกะทิลงไป ปกติอาจจะมีน้ำกะทิผงติดบ้านอยู่ เอาไว้เติมแบบทำขนมกินเป็นครั้งๆเป็นถ้วยๆไปอ่ะ แต่ถ้ากะทิเป็นกล่องหรือว่าเป็นขวดเงี้ย บางทีเปิดแล้วเราต้องรีบกินให้หมดเนาะ แต่เป็นกะทิผงอ่ะ เราแบ่งกินได้ เนี่ยเปื่อยดีมากเลย สรุปก็คือต้องแช่ข้ามคืน ข้ามวันข้ามคืน แต่ว่าจะเปลี่ยนน้ำไง เปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นของหวานที่มีโปรตีนเนาะ ไม่ได้มีแป้งกับน้ำตาลอย่างเดียว ก็เป็นข้ออ้างในการกินไป สมัยอยู่ต่างจังหวัดเราก็ปลูกถั่วเก็บเม็ดถั่วเอง อย่างเช่นถั่วเล็บมือนาง ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว เราปลูกเองเก็บเม็ดไว้เองเนี่ย พออยากกินของหวานก็เอามาต้มกินนี่แหละ ทำขนม ต้นมะพร้าวเราก็มี ความมันนี้เราเต็มที่อยู่แล้ว น้ำตาลก็ไม่เคยขาดบ้าน อันนี้ก็มีความสุขถมถืดพี่น้องเอ้ย อันนั้นเป็นกาแฟ กาแฟดำเนาะ แต่ไม่ใส่น้ำตาล ปกติ ถ้าใช้ชีวิตจริงๆอ่ะ ปาริดาจะไม่ดื่มเครื่องดื่มที่ใส่น้ำตาล จะกินน้ำตาลจากการขนม เพราะว่าเป็นคนชอบกินขนม จริงๆอ่ะ ปาริดาก็เพาะถั่วงอกกินเองก็บ่อยเนาะ ก็เม็ดถั่วเขียวซึ่งมันไม่เก่าเนาะ เอามาเพาะ เพาะก็ง่ายมาก แล้วก็มันรสชาติดีด้วย มันมันเนาะ พอมันงอกได้ที่เราก็เก็บเข้าตู้เย็น แล้วกินได้หลายวัน เอามากินกับขนมจีน เอามากินกับส้มตำ เอามากินกับน้ำพริก อร่อยสุดๆเลย ถั่วงอกเพาะเองนะ มันมันนะจ๊ะ มันมัน ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.